สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับ ผมได้มีโอกาสมา อัดคลิป เพื่อลง YouTube นะครับ ทักทายเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องจะมาเมาส์เรื่องเอ่อ ซื้อบ้านหลังแรก นะครับ ซื้อบ้านหลังแรกต่อเลือกยังไงดีนะครับ วันนี้เรามีข้อมูลเป็นทริคเล็กๆน้อยๆสำหรับท่านที่อยากจะซื้อบ้านนะครับ ให้ตรงตามความต้องการนะครับ ผมแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมชื่อวินัยนะครับ วินัยเป็นที่ปรึกษาด้านการเงิน ด้านการลงทุนนะครับ แล้วก็เป็นนักขายด้วยนะครับ ท่านใดอยากได้บ้านอยากได้รถนะครับ อยากสมัครบัตรเครดิต บัตรกดเงินสด แล้วก็ อยากขยายธุรกิจให้ใหญ่ขึ้น ต้องการเงินทุนไปหมุนเวียนนะครับ แบบถูกกฎหมายนะครับ ไม่ใช่แบบ เงินด่วนอะไรประมาณนั้นไม่ใช่ แต่ถามว่าแบบถูกกฎหมาย รับเงินเร็วสุดกี่วัน วันเดียว อ่า ตรงนั้นเดี๋ยวค่อยมาค่อยมาว่ากัน วันนี้ผมมีเรื่องมาแชร์นะครับ มีลูกค้าประมาณ สองสาม ท่าน ซึ่งเริ่มทำงานใหม่ๆ ได้สัก สองสาม ปีแล้ว มีนายหน้าหลายๆท่านไปแนะนำว่า จะขายบ้านให้นะครับ วันนี้เรามาแชร์กันว่าการซื้อบ้านหลังแรกเนี่ย มองตรงไหนบ้างนะครับ ต้องต้องชี้แจงอย่างนี้ก่อน ถามว่าทำไมผมถึงมา มาแนะนำ ผมมีประสบการณ์จากการขายบ้านนะครับ แล้วก็ ซื้อบ้าน ผมชอบซื้อมากเลย ชอบซื้อชอบขาย ชอบซื้อชอบขายนะครับ แล้วก็ตรงนี้เราก็เลยมีประสบการณ์นะครับว่า อ่าอยากจะซื้อบ้านบางท่านเนี่ย ไม่มีที่ปรึกษา ไม่รู้จะคุยกับใครนะครับ ยิ่งเป็นคนต่างจังหวัดปุ๊บ อยากจะซื้อบ้าน โทรไปหาคุณพ่อคุณแม่ จะซื้อทำไมอ่ะ บ้านเราก็มีที่ทำไมไม่มาสร้าง ถามหน่อยนะครับ เงินจะเอาไปสร้าง ใช้เวลาเก็บกี่ปีครับ นะครับ ต้องบอกก่อนว่าการที่จะไปสร้างบ้านต่างจังหวัด มีต้นทุนค่อนข้างเยอะ มีประสบการณ์มาแล้วครับ สร้างบ้านให้คุณแม่ ถามว่า ยากไหม ไม่ยากหรอกครับ เพียงแต่ว่าเราไม่มีความรู้ แล้วช่างต่างจังหวัดบางท่าน ไม่มีความ เขาเรียกประสบการณ์ ด้านการ สร้างบ้านนะครับ ก็จะไม่ตรงตามความต้องการ อย่างของผมเนี่ย สร้างเสร็จปุ๊บ ไม่ถูกใจอ่ะ ทุบเปลี่ยนใหม่ ไม่ถูกใจเปลี่ยนใหม่ ก็คือทำให้เรา เสียเงินไปกับ ค่าใช้จ่ายตรงนั้นค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นถ้าไม่ได้เป็นบริษัทรับสร้างบ้านจริงๆเนี่ย ก็จะ ปวดหัวกับงานช่างหน่อย แต่ถ้าโอเค ถ้าลูกค้าบอกว่าอยากสร้างบ้านแบบ ง่ายๆ อืม เป็นแบบ บ้านทรงแบบเบสิกเบสิกโอเค ได้ครับ แต่เรา แต่ละคนมีความต้องการไม่เหมือนกันนะครับ ที่อยากจะแนะนำทุกท่านวันนี้คือว่าเรามาซื้อบ้านเนี่ย ถ้าเป็นบ้านหลังแรก เราจะคิดว่าเราจะซื้อเนี่ย เราจะตัดสินใจเลือกจากอะไร อันดับแรกเลยครับ บ้านนั้นอะที่คุณจะซื้ออะ คุณตั้งงบประมาณไว้เท่าไหร่ อืม ต้องดูเงินเดือนเราด้วย เงินเดือนแล้วก็รายได้ของเรา อย่างเช่นว่าเงินเดือนอยู่ประมาณสัก หมื่นห้า จะซื้อบ้านสักสองล้าน ผมว่าไกลตัวนะ ไกลตัว ไกลตัวคือคุณจะผ่อนไม่ไหวนะครับ แล้วคุณก็จะเป็นหนี้เสีย หนี้จะติดกับตัวเรานะครับ ไม่ได้ไปติดกับใคร เรามีรายได้เข้ามาก็ต้องมาจ่าย เป็นหนี้ระยะยาวนะครับ ฉะนั้นเราต้องดูว่าปริมาณบ้านที่เราจะอยู่ อันดับแรกนะครับ ข้อหนึ่ง อยู่กันกี่คน คนเดียวหรือสองคนกับแฟน ถ้าเริ่มต้นทำงานใหม่ๆ ถ้าเงินเดือนไม่ถึง สองหมื่น บาท แนะนำให้ดูเป็นทาวน์โฮมนะครับ ทาวน์เฮาส์ ทาวน์โฮมก่อนนะครับ เพื่อที่จะ ผ่อน คือคนเราไม่จำเป็นจะต้องซื้อบ้านแค่หนึ่งหลัง ถูกไหมครับ เราสามารถที่จะซื้อบ้านได้สองหลัง สามหลัง สี่หลัง ขายแล้วเปลี่ยน ขายแล้วเปลี่ยนได้ ไม่ผิดครับ ลูกค้าเลือกได้ ท่านที่เงินเดือนประมาณ รายรับประมาณ สามหมื่น ขึ้นไปนะครับ ถ้าไม่อยากจะคิดเยอะนะครับ เพราะเราหนึ่งฐานเงินเดือนประมาณนี้ สังคมเอ่ย แล้วก็การทำงานเลย แนะนำให้เอาเป็นบ้านเดี่ยวครับ จะชั้นเดียวสองชั้นไม่มีปัญหา ถ้ามีคนแก่แนะนำสองชั้นไปเลยครับ เดี๋ยวนี้บ้านเดี่ยวกับบ้านแฝดไม่แตกต่างกันนะครับ พื้นฐานรากเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า จะมีส่วนใดส่วนหนึ่งติดกัน อันนี้เรียกว่าบ้าน บ้านแฝดครับ บ้านแฝดก็คือจะมีส่วนด้านล่างติดกัน หรือว่าส่วน ส่วนของโรงรถติดกัน อันนี้เป็นบ้านแฝด แต่ถ้าเป็นบ้านเดี่ยว ไม่มีใครติดเลย รอบข้างนี้ไม่ติด แล้วก็ไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งติดกันนะครับ ไม่ว่าจะใต้ดินหรือบนดิน จะเป็นคานเลยอะไรเอ่ย จะไม่ติดกันเลย อันนี้เรียกว่าบ้านเดี่ยว บ้านเดี่ยวราคาจะสูงกว่านะครับ ถ้าเป็น ลูกค้าที่เงินเดือนสามหมื่นขึ้นใช่ไหม เมื่อกี้ที่คุยไป ต้องดูได้ว่าอยู่กันกี่คน ถ้าอยู่กันแค่สองคน ชั้นเดียวก็พอครับ นะ เราซื้อบ้านเนี่ย ไม่ใช่แค่ซื้อบ้าน ซื้อเฟอร์ด้วย เฟอร์นิเจอร์ ผ้าม่าน เหล็กดัด แอร์ ทุกอย่างเป็นค่าใช้จ่ายหมดนะครับ ฉะนั้นตัดสินใจก่อนเลือกก็ดี หนึ่ง ราคา สอง คนที่จะอยู่ด้วย อันดับที่สาม ทำเลครับ ทำเล ที่แพงอยู่ถูกนะครับ ที่ถูกอยู่แพง อันนี้เป็นหลักการ basic เลย ที่แพง ที่แพงก็คือที่ที่มันอยู่ใจกลางเมืองเดินทางสะดวก แต่การใช้ชีวิตถูก เดินไปนิดนึง อาเจอแล้วเซเว่น เดินไปนิดนึงเจอตลาด อันนี้เขาเรียกว่าที่แพงอยู่ถูก ส่วนที่ที่บอกว่าที่ที่อยู่ถูก เอ้ย ที่ ที่ถูกแต่อยู่แพงก็คืออยู่ไกลจากความเจริญ เวลาจะไปซื้อน้ำปลาผงชูรส ขับรถออกไปนะ คือค่าใช้จ่ายในการใช้ชีวิตมันเยอะ เขาเรียกว่าต้นทุนชีวิตมันสูงกว่า อันนี้ลูกค้าก็ต้องเป็นเบสิกในการตัดสินใจว่าเราจะเลือกแบบไหน นะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือที่สำคัญก็คือเพื่อนบ้านครับ ก่อนจะซื้อบ้าน เราดูเพื่อนบ้านด้วยนะครับ คือบ้านที่ราคาถูกจนแบบเหลือเชื่อ คุณตั้งไว้ก่อนเลย อันดับแรกมันถูกไปเปล่า ทำไมถึงถูกขนาดนั้นถูกแล้วมันดีเปล่าวะ เออ มีคนตายเปล่า อืม เพราะบางท่านไม่ได้ซื่อสัตย์กับอาชีพนะครับ คนที่ขายบ้านให้เราบางทีเป็นนายหน้า เป็นโครงการ บางครั้งไม่ได้ซื่อสัตย์กับอาชีพนะครับ เขาอยากได้เงินเขาก็ขายนะครับ แต่เราเราเนี่ยต้องเป็นเป็นคนคัดกรองว่า เอ้ย ตรงนี้เป็นยังไง บ้านทำเลนี้เป็นยังไง ต้องมาดูนะครับ หลาย ๆ อย่างฮวงจุ้ยก็มาเปลี่ยนมามาเปลี่ยนเหมือนกัน ว่าทำยังไง จัดวางฮวงจุ้ยบ้านยังไง ถึงจะได้เสริมดวงเรา อันนี้เดี๋ยวเป็น part ต่อไปเดี๋ยวจะคุยให้ฟัง แต่วันนี้สำหรับคนที่อยากมีบ้านนะครับ ข้อหนึ่งนะครับ ดูรายได้ของเรานะครับ อันดับแรกเลยรายได้สองดูความจำเป็นว่าท่านที่จะมาอยู่บ้านกี่ท่านนะครับ ดูเงินดูความจำเป็นนะครับ แล้วก็ดูขนาดบ้านก่อนนะครับ ขนาดบ้านนะครับ จะเอาบ้านเดี่ยวบ้านแฝดทาวน์เฮาส์นะครับ เลือกก่อน เพราะมันมันเป็นตัวเชื่อมโยงกันนะครับ แล้วก็ดูทำเลนะครับทำเลที่เราจะซื้อนะครับ สุดท้ายก็ฮวงจุ้ยนั่นแหละครับนะครับ บางท่านไปดูบ้านโหเตี้ยมากเลย เตี้ยแบบสุดๆ เตี้ยกว่าถนนนะครับ สันนิษฐานก่อนเลยท่วม น้ำท่วมครับนะครับ ไปดูบ้านก็ต้องดูว่าปริมาณบ้านมันสูงกว่าถนนไหมนะครับ ของผมนะครับ ชื่อวินัยนะครับ มีบ้านหลากหลายให้ท่านเลือก ติดตามเฟซเพจ Facebook นะครับ บริษัท Money House นะครับ Facebook money house dot com นะครับ หรือว่าทักใต้ลิงก์เดี๋ยวผมให้แชร์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ท่านที่กำลังอยากจะได้บ้าน หรือสนใจอยากจะซื้อบ้าน ทักมา อยากได้ทำเลไหน ผมมีให้เลือกเยอะนะครับ ยังไงฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพราะว่าอยากจะได้เป็นเพื่อนกันนะครับ เดี๋ยวจะมีความรู้ใหม่ๆเข้ามานะครับ ผมเป็นที่ปรึกษาด้านการเงินด้านการลงทุน ท่านใดสนใจนะครับ อยากให้บริหารโครงการ อยากให้ช่วยขาย อยากให้ช่วยทำการตลาดทักมานะครับ ขอบคุณครับ